นี่ครับ ก็จะเริ่มจากไถเปิดหน้าหญ้า วางไถลงบางๆ ก่อนนะครับ วางลงบางๆ ก่อน ลอกหญ้าออกก่อน นี่ครับ วางลงบางๆ ก่อนครับ ลอกหน้าหญ้าออกก่อน แล้วค่อยดันหญ้าไปที่ที่ต่ำกว่านะครับ ดัน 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 ปรับหน้าครับ มองเห็นครับ มืด จอมืดมาก YM 57 ครับ ท่านกำลังอยู่กับ YM 57 แรง ปรับหน้า ฝั่งนู้นมันต่ำนะครับ มันเป็นหลุม ทางนี้มันสูง ต้องดันไปใส่ แผนคือต้องขูดหน้าหญ้าออกจากหน้าดินก่อนครับ จั่งสิไถ ไถแล้วก็ค่อยดัน ค่อยดันไปนะครับ เบิ่งครับ หญ้า เบิ่งหญ้า โอ้ย อันนี้เป็นรถเดิมๆ นะครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเยอะ รถเดิมๆ เอาแค่หลังคาลงครับ YM 357A ครับ เอาหน้า ดันหญ้าออกก่อนครับ ค่อยสิไถลงได้นะครับ ถ้าบ่ดันออกก่อนมันก็สิไถลงบ่ได้ พอไถลงบ่ได้ก็ เฮาก็บ่สามารถสิดันดินไปได้นะครับ เพิ่นก็ดันออกก่อน หญ้าหลายแฮงครับ เบิ่งขนาดเอาออกแล้วนะครับนี่ โอ้ หญ้าหวายทั้งหญ้าน้ำครับ หญ้าน้ำก็เป็นแบบนี้ครับ หญ้าน้ำ นี่ครับ หญ้าน้ำ นี่ก็หญ้าหวายเป็น หญ้าหวายครับ เอามาใส่กัน มันก็ไถลงบ่ได้ ก็ดินก็แกนนำ มันเป็นดินแข็งนะครับ ดินแข็ง ก็ต้องเอาหญ้ากับฟางที่รองออกก่อน ถึงจะไถลง แล้วก็ถึงจะได้ดินดันไปส่วนที่มันต่ำกว่านะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ใช้รอบเครื่องไม่สูงครับ ไม่ได้ดันรุนแรงอะไรนะครับ เนี่ยใช้งานปกติเลย ใช้รอบเครื่องเบาครับ แค่นี้มันก็ทำงานได้นะครับ มันจะได้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันลงนะครับ ดู ก็จะทำตัวนี้เหมาไว้ 3 ชั่วโมงครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหม แต่ได้แค่นี้ก็ต้องเอาแค่นั้นครับ เพราะว่าเป็นงานเหมานะครับ เราก็ไม่ได้เหมาแพงเลย แต่น้ำมันแพงมากครับ ไม่ได้เหมาแพงแต่น้ำมันแพงมากครับ รัฐบาลก็อุ้มไม่ไหวแล้วนะครับ ล่าสุดจาก 30.4 30.5 ก็อาจจะขึ้นขยับขึ้นไปเป็น 31 32 นะครับ ภายในวันนี้นะครับ นี่ก็ 3 เมษายนนะครับ ถ้าขึ้นไปอีกราคาไถนาปีนี้นะครับ มันอาจจะขยับขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ครับ มันไม่เหลือค่าซ่อมนะครับ ถึงเราจะเป็นรถที่ยังใหม่อยู่ แต่ว่ามันจะมีค่าจิปาถะค่าซ่อมค่าแรง ค่าน้ำมันนี่ตัวหลักเลยนะครับ ก็จะเปิดหน้าหญ้าออกก่อนค่อยไถลงนะครับ นี่ครับก็จะเริ่มจากไถเปิดหน้าหญ้าวางไถลงบางๆก่อนนะครับ วางลงบางๆก่อน ลอกหญ้าออกก่อน วางลงบางๆก่อนครับ ลอกหน้าหญ้าออกก่อน แล้วค่อยดันหญ้าไปที่ที่ต่ำกว่านะครับ แล้วก็ไถเปิดหน้าดินนะครับ เพื่อเอาปริมาณดินดันไปยังที่ต่ำกว่านะครับ เปิดบางๆ ไปครับ ผานก็ยังไม่คมนะครับ ผานยังไม่คมดีเท่าไหร่ครับ เปิดแล้วก็ดันหญ้าออกไปฝั่งนู้นครับ หญ้าเยอะ แต่หอยเยอะมากครับ หอยเต็มเลย เนี่ย ขูดออก หอยเต็มเลยครับ นี่ครับ ก็ไถลงแล้วค่อยปรับครับ ไถลงแล้วก็จะดันดินส่วนที่ไถออกนี่ไปฝั่งนู้น ต้องไล่หญ้าออกก่อนครับ ถึงจะไถได้ มันก็จะช้าตรงนี้ เพราะถ้าไม่เอาหญ้าออก มันก็ไถไม่เข้าเลยนะครับ กับ YM 357A ครับ เนี่ยครับ หอยเยอะมาก เนี่ย หอยสากเต็มเลย เนี่ยครับ แบบนี้ครับ หอยเต็มเลย นะครับ ปาดออกแล้วก็จะดันไปทางนู้น ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนจบ คันนานี้ก็ออกแล้ว นี่เป็นคันนานะครับ